ยังไงก็ช่วยเอ็มร้องด้วยนะคะ ได้แค่นั้น แค่เพียงเพื่อนกันเธอบอกแค่นั้น ไม่เคยคิดไกลเหมือนอย่างตัวฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ว่าเธอไม่รักกัน ไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักถึงใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย รักไปแล้ว คงทวนเข็มความรู้สึกไม่ไหว ทำดีเพราะรักเพื่อเธอแค่ไหน นานเท่าไหร จะตัดใจ ยังไง โอ้ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ว่าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ ว่าจะรู้สึกขนาดนี้ มันนานนานแต่กลับต้องเสียใจ ลืมรักเธอเพื่อเริ่มใหม่ ให้หมดเวลาที่เหลือ ที่หายใจ ยังไม่ พอ ขอบคุณค่ะ ฮุกสุดท้ายเรามาร้องด้วยกันดีกว่า ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา เธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะรีบเอาเสียงกลับมาแล้วเราจะมาร้องเพลงให้ฟังกันอีกทีแล้วกันเนาะขอบคุณจริงๆนะคะที่ช่วยร้องวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ๊ะร้องไงวะ
นอกจาก <laughs> เดี๋ยว นอกจากพวกเรา ทั้ง5คนมีโชว์เดี่ยวมาฝากแล้วจะบอกว่าที่เหลือก็มีโชว์เด็ดมากจริงๆโชว์นี้ค่ะเป็นโชว์ของ4สาวสวยประจำบ้าน เป็นผู้หญิงที่แบบเอ็มกับน้ำแบบเซ็งเลยอะพอออกมาแบบสวยอะเบื่อ ความสวย เราไปลุ้นดีกว่าว่า4คนนี้จะมาร้องเพลงอะไรเชิญพบกับ4สาวสุดสวยประจำบ้านเลยครับ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ